ฝานเป็นแผ่นบาง แช่น้ำเกลือ มื้อหนึ่ง จั่งค่อยทับ ขั้นตอนนี้สำคัญ เบื่อบ่เบื่อเมาบ่เมา นี่เลย
อืมตั้ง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 อันนี้โอ้ยเฮาเงาใหญ่คักวะ
ก้อยยังนอนนี่
ข้าพเจ้า
อืมเอาแม่ ซอยอีกบ่ <laughs> เอาขึ้นไม่แล้ว ปาดเงาเดียวนี่เต็มงามเลย โอ้ หัวแม่โอ้เอา เอาอีก <laughs> เอาอีกนะเออ ใส่ดูหัวมาอ้างดู สียังเนี่ย ขอเบิ่งสีดูโอ้สีเหลือง
สีเหลืองอุ้ย
เหลืองอุ้ยดีครับอุ้ย
สีเหลืองอุ้ยหุ้ย
สองสองเกี้ยตัวนี้สองเกี้ยหนึ่งสองสามเฮ้อ <laughs> โอ้ สีไหมป้าทั่ว อลังการจวดเอิ้น ไว้คักหักก้อนนี่ เอาอีก หักข้อหัวเลย ไงแถ่ไงว่าวะ โอเค มาเลย นี่ มีสองเขี้ยบ่แม่นติ ป้าตัวนั้นอีกอันหนึ่งอืมเอาขึ้นรถ โอ้ พุ่น
ใช่หรือเปล่า
บายไปเลยเอิญหูใจดู